สมใจผู้ละสองร้อยบาทแล้วแม่บ้านเขาก็ได้ พยาบาลฟินแลนด์สวัสดีครับ ฉายาของเขาผู้ที่มีข่าวตลอดทั้งปี ไม่พักผ่อนสักทีนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้ยกค่ายจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องเอาข้างหลังก็ไม่มีลูกต่อย โอ้มีอยู่สวัสดีครับคุณพ่อพ้องแก้งคุณพ่อพ้องเสียคุณพ่อไหมไทย อันนี้คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ต้องสงสัยนะมือแดนเซอร์ไปผู้แต่งตัวสีขาวจากว่ามือนี้เรามาในลุคคนดีตีมคนดีนะครับก็อย่างน้อยเราต้องดีก่อนนะครับผมชุดสีขาวออกมาจากบ้าน นี่แหละกับสีคนดีละแม่เอ้ยถ้าแม่เอาบกพร่องจากบ้านแม่กับบาปแม่ สมองสมองเงินสวัสดีขอบพระคุณครับ อันอันคิดว่าจะบ้านกันเด้อแต่จะมากันแข่งขันกันแม่เราเจ้าภาพก็ได้ วันนี้ขอบคุณเฮียอมรด้วยเด้อผู้จัดการงานมือนี้นะครับผมให้ที่งานใครเพ่งตกเกี่ยวมุสิกมาสานความมวลความสื่อสอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย นกแต่แต้บินข้ามไปอ้อย นกแต่แต้บินข้ามไปอ้อย หน้าเวทีผู้ใดจะเป็นผัวเด็กน้อยขอเสียงหน่อย ไปไปได้ป่ะนี่ ขออนุญาตเหยียบนะคะลำโพงนะครับผม ความสุขที่แกเจ้าระวังไปดูแล้วนะที่เป็นผัวบอก ถือไฟดูก็ได้ว่ามันบอกว่าที่ยังถือดูหัวลงว่าแม่ ป้าดอกกุหลาบแม่
สู้มาก
อย่าให้กระดอกหลายอันสอดเรื่องกับมานั่นแน่ ผู้กันได้เงินเป็นคนไทยดอกไม้มันไข่ดอกไม้ไปหอดเงี้ยเหี่ยวตืดๆอยู่ เออใส่เงินเก้าบาทแม่ไว้เห็นมาก็ได้เอาไปไปไม่จบขอบคุณนะครับมือนี้ดีใจหลายมองนี่ที่ดาวไข่ค่อยมากเธอนึงอยู่โดนเกิดแล้วแม่นบ่แม่เคยมาเบิ่งผมบ่